รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัทเอเดเมนชั่นจำกัด สนับสนุนโดยโอวัลติน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูมีเพื่อนใหม่มาแนะนำ อยากเจอหรือยังคะ
อยากครับ
ไปเชิญเพื่อนใหม่ค่ะ
คุณครูสวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณครูสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเด็กชายมิกบรมวุฒิครับ
แนะนำตัวค่ะแนะนำ
ชื่อพรชิตาชื่อเล่นชื่อเบนซ์ค่ะ
ครับผมเป็นแฟนเขาครับผมเป็นแฟนเขา
เราไม่ได้เป็นแฟนเธอเราเป็นแฟนน้องยอด
น้องยอดไหนอย่ามา
น้องยอดที่อยู่ห้องนี้
ไม่มีอะคนไหนคนไหนคือน้องยอดคนไหน
นี่ไงคนที่หล่อๆเนี่ย
ผมครับ
อะไรอะไรเธอเป็นแฟนน้องยอดตอนไหนเธอเป็นแฟนเราตั้งห้า
เราไม่ชอบคนเตี้ย
โอ้เอา โอ้
นี่คนนี้เขาเรียนเก่งหน้าตาดีนิสัยก็ดีเล่นกีฬาก็เก่งเป็นดาราด้วย
ไม่ชอบคนเตี้ย ครับผม
จริงๆคนนี้น่ารักดีที่สุดในโลกเลยต้องบอกว่าชอบคนนี้
อ๋อน้องยอดชอบของดำก็ไม่บอกพี่มิกครับผม
เอาแนะนำดีกว่านี่แขกรับเชิญของเราเองน้องยอด
นี่ แขกรับเชิญของเราน้องยอดนั่นเองขอเสียงปรบมือด้วยครับนี่
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการวาไรตี้ครอบครัวนะคะแก๊งรักเด็กนั่นเองนะคะวันนี้เรามาบุกน้องยอดถึงที่โรงเรียนเลย
ถูกต้องครับ ครับ
คนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเนาะ
ถูกต้อง
เล่น
ดังมากจากบทวันเฉลิมจากละครเรื่องทองเนื้อเก้านั่นเอง
ใช่
น้องยอชยงศิลป์หรือน้องยอชวันเฉลิมจากละครทองเนื้อเก้าก่อนหน้าที่น้องยอชจะมาแสดงละครเรื่องทองเนื้อเก้าเคยผ่านงานในวงการบันเทิงมามากมายทั้งงานโฆษณา งานภาพนิ่ง งานพิธีกร แต่ถึงจะทำงานเยอะแค่ไหน น้องยอชก็ไม่ทิ้งการเรียน ได้ข่าวมาว่าเรียนดี กิจกรรมเด่น แถมเป็นนักกีฬาฟุตซอลของโรงเรียนอีกด้วย เก่งจริงๆเลยตัวแค่เนี้ย
อายุเท่าไหร่แล้วลูก
12ครับ
12
12 แล้ว
ป .6
ป.6 ครับ
ป.6 แล้วครับ
ป .6 ถามป้าเขาที่ป้าเขาอายุเท่าไหร่
อยู่ อย่ามาถามป้าสิ
อะไร
เราเนี่ยเห็นเขาแต่ในละคร
ทำไมครับผม
เราเห็นเขาเป็นแบบว่าเด็กเล่นละครเก่งอะไรอะไรอยากรู้ว่าชีวิตจริงเป็นยังไง ไม่บอกหรอกถามเพื่อนดีกว่า
ดีคนไหนคือเพื่อนสนิทน้องยอดครับในห้อง
เห็นไหมน้องยอด
นี่ไงทำไม
ยอดชอบคนดังเห็นไหมลูก
เปล่าเขานิสัยดีอะผมก็เลยเลือกคนนี้ละกัน
เปล่าฮะเห็นไหม
เห็นไหมเลือกคนนี้ละกันอ่ะ
นี่ เลือกคนนี้แล้วกันชื่ออะไรครับผม
นี่ ชื่ออะไรลูก
ไมเคิลครับ
ไมเคิลแจ็คสันแน่นอนครับอันนี้คือทายาทที่เขาตามหากันอยู่
ดีๆได้ดีๆด้วย
นะฮะเพราะสีผิวได้มากครับผมทำไมถึงสนิทกันครับ
รู้ใจกันครับ
รู้ใจกัน
ทำไมถึงมาเลือกคบน้องยอด
นิสัยดีครับ
นิสัยดี
สอนการบ้าน
สอน
อะไร
อ๋อ
การบ้านเพื่อน
ประมาณนี้
สอนหรือให้ลอกครับ
บางครั้งก็สอนแล้วก็ลอก
ครับผม
กีฬาด้วยกัน
ไหนกีฬา
เล่นกีฬาอะไรด้วยกันครับ
เรา
ฟุตซอลค่ะ
ฟุตซอลอ๋อ
บาสก็เล่นนะครับ
เล่นบาสนี่ก็เป็นนักกีฬาโรงเรียนนะยะ
เล่นบาสด้วย น้องยอดมีแฟนยัง
บอกพี่หน่อย
อย่าง
ไปรู้เขาได้ยังไง
ยังจริงอะ
จริงๆผมไม่มี
ไปรู้เขาได้ยังไง
ไม่ได้ถามเธอไม่ได้ถามเธอถามเพื่อนเธอมีแฟนไหม
น้องยอดมีแฟนยัง
ยังค่ะ
แล้วไปรู้ได้ไงว่าเขายังไม่มี
จริงอะ มีคนบอกว่ามีแฟนชื่อแอนน่ะ
เว้ยไป ใครคือแอนในห้องเนี้ย
เอาคนนี้
ชอบของดำจริงๆด้วยป่ะ
โอ้
มาถูกทางแล้ว
ทำไมเพื่อนล้อเป็นคนนั้นน่ะ
เออ
ทำไมล้อ
มันแน่นคอแป๊บนะ
โอ้โห
อ๋อสวยที่สุดในห้อง
นี่ แล้วก็นี่ก็ยิ้มแบบเขินๆนะครับแบบบ้า
ค่ะ
หยุดชมหนูเธอ ไม่มีปฏิเสธทั้งสิ้น
บางครั้งเขาก็แต่งชุดนพมาศ
นี
แล้ววันนี้มาแล้วเขาก็บอกว่า
่
ตกหลุมรักในความสวยละสิ
นี่ อ๋อ
ทุกครั้งเลยผมพวกผมเนี่ยอยู่เงี้ย ผมก็อยู่เงี้ย
ตกลงเอ๊ะ
มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับน้องแอน
ก็ไม่มีค่ะเพราะว่าสวยตั้งแต่เกิดมาแล้ว
เมงอยู่ในใต้โต๊ะมีมงกุฎด้วย
เอาสิ
มีมงกุฎมีนพมาศ
มีมงกุฎด้วยย้อนหยิบมาย้อนไปหยิบมา
ใต้โต๊ะมีมงกุฎใต้โต๊ะมีมงกุฎ
เอามาเลย
อะไรใต้โต๊ะมีมงกุฎ
นพมาศนางนพมาศ
ย้อนหยิบมา
ไหน อันนี้ใครทำให้ครับผม
ทำเอง
ทำเอง
ทำเอง ดีมากลูกนี่เห็นไหม
นี่เราต้องจัดสักรอบหนึ่งลูกมา
ไหนครับผมยืนโบกมือ
เดินจาก ทางนู้นไปด้านหน้าเลยนะ
ย้อนเดินตามสิลูก
กำไรมีกำไรอะไรอีกครับ
โบกมือด้วยนะลูกมาหนึ่งสองสาม
แอนเดินสวยๆลูก
โอ้โห
ตะลึงไหมล่ะตะลึงไหมล่ะ
เออมันดีชอบ
ชอบใช่ไหม ชอบใช่ไหมล่ะเขาเป็นอย่างนี้ชอบใช่ไหมลูกถามคุณครูบ้างน้องยอเขาเป็นยังไงบ้างคะเวลาอยู่ในห้องเรียน
ค่ะ ก็เป็นเด็กตามวัยเขาอะค่ะบางทีก็จะมีเล่นบ้างคุยบ้างแต่ว่าจะเป็นเด็กที่ใส่ใจในเรื่องการเรียนแต่ยอดก็จะเป็นเด็กมีความพยายามนะคะคือเวลาที่มีงานเนี่ยไปทำงานเขาก็จะตามงานกับเพื่อนๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะมีกลุ่มของเขากลุ่มไลน์กลุ่มอะไรของเขาก็ส่งข้อความกันวันนี้มีการบ้านเพื่อนก็จะบอกและเพื่อนๆก็จะเป็น
อ๋อน่ารักจังเลยอ่ะ
นิสัยดีๆทั้งนั้นเลยจะช่วยกัน
ไหนเป็นคนไหนอยู่ในกลุ่มไลน์เพื่อนส่งการบ้านบ้างยกมือขึ้น
นี่ อันนี้
อะไรครับ
ไอ
คน
คนนี้
วี่ยก
ไหนบ้าง
บอก
ขึ้นนู่น
มีคน
อันนี้
เต็มเลย
นี้คน
คือ
ค่ะทั้ง
นี้
วี
สูงค่ะ
มีใครอีกโอ้โห
บอก
อยู่
เพียบ
สูงสูงค่ะสูง
โอ้
โอ้
สูงค่
ก็เรียกว่าอยู่
เต็มเลย
ะ
เกือบทั้งห้อง
สรุปทั้งห้อง
ค่ะบางทีก็จะถ่ายรูปส่งไปให้แล้วก็ยอก็จะทำมาส่ง
สรุปว่าเป็นเพื่อนกันทั้งห้องเขาก็มีกรุ๊ปไลน์กันอยู่คือถ้ามีการบ้านก็จะสอนและอย่างน้องยอดนี่ต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยผลการเรียนคือ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นไงมั่งคะ
เห็นบอกว่าค่อนข้างดีอยู่แล้ว
ก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ได้เกรดเฉลี่ยเท่าไหร่เกรดเท่าไหร่
3.78
นี่ 3.78
กีฬากิจกรรมอะไรก็สุดยอดเลยใช่ไหมคะนี่ก็เป็น
สุดยอดค่ะ ช่วยงานทุกอย่างเลยค่ะชอบเขาชอบเต้นมากที่สุด
กิจกรรม ชอบเต้น
เต้น
หลังจากที่กีฬาเสร็จก็จะเป็นเต้น
เรามีท่าเต้นอะไรกันนะ มีท่าเต้นอะไรนะลูกนก
นก
นกกระย
กระยาง
กระยางมาเลยใครเป็นเพื่อนสนิทบ้างไปดึงมาสัก
าง
4-5 คนที่มา
ไม่ได้ไม่
เม้ง
ไปลูกไป
อะไร
ได้
เม้งไปเร็ว
ไม่ได้มาถึงห้องเต้นทั้งห้อง
ไปลูกไปเร็ว
อ๋อเหรอ
เลย
นกกระยางยืนขาถ่างอยู่กลางทุ่งนา มองเห็นกุ้งหอยปูปลามองเห็นกุ้งหอยปูปลา
โอ้ เอ้ยน่ารักมากเลย ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ หลังจากที่เราได้ดูน้องๆเต้นแล้ว
ถูกต้อง
นี่เขามีแข่งฟุตซอลด้วยนะ
ใช่
เดี๋ยวเราพาลงไปดูไหมบรรยากาศการแข่งขันเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปเชียร์กันแล้วไปดูซิว่าจะเก่งจริงหรือเปล่า
ถูกต้อง
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
และระหว่างที่น้องยอร์ชนะครับไปแข่งฟุตซอลเรามีครับผลิตภัณฑ์จากโอวัลตินมอบให้กับคุณครูและเพื่อนๆด้วยครับนี่ ไปครับเราไปดูน้องยอร์ชเตะฟุตซอลเลยครับ
สนับสนุนโดยฟูจิโกะ
การแข่งขันในครั้งนี้นะครับ ผมก็อาจจะชนะก็ได้อาจจะแพ้ก็ได้ วันนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันครับ เราดูผลครับ
เป็นยังไงครับเมื่อกี้สรุปว่าคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่
ไปแข่ง
เสมอครับ2-2
โอ้
เนี่ยแล้วเป็นไงเราภูมิใจกับผลงานเราไหม
ย
ภูมิใจครับ แต่วันนี้ไม่ค่อยมีแรง
ทำไมล่ะ
วันนี้ไม่มีแรง
วันนี้ยังไงไม่รู้ร่างกายอ่อนแรงอ่อนล้าอ่อนล้า
จริงเหรอนี่กะเอาดีด้านนี้เลยไหมครับ
ผมก็อยากเป็น
เอาจริงปะเนี่ย
คนส่วนใหญ่ที่ชอบเตะฟุตบอลเตะฟุตซอลอย่างเงี้ยเขาบอกส่วนใหญ่มักจะมีความฝันว่าอยากจะเป็นนักบอลทีมชาติเรามีบ้างไหม
ใช่
ชอบใคร
มีครับผมอยากแบบว่าอยากใจทีมไปนู่นเลย
ชอบใคร
ไปไหน
World Cup เลย
โอ้ยไปบอลโลก
โอ้
ไปบอลโลกเลย
เลยบอลโลกเลย
ต้องบอกว่านอกจากเล่นกีฬาเก่งนะเมื่อกี้บอกว่ามีฟุตบอลมีบาสมีปิงปองมีแบด
เห็นบอกว่าศิลปะก็ดี
เก่งศิลปะด้วย
ศิลปะคือทำอะไรครับ
ศิลปะวาดรูปครับ
วาดรูป
นี่ วาดรูป
ที่เอาเวลาที่ไหนไปทำงานเนี่ยฉันละงงเรียนหนังสือก็เก่งกีฬาก็เล่นศิลปะก็วาดนี่ศิลปะก็ดีไปถามพ่อแม่เขาก็เลี้ยงไงยะออกมาเป็นอย่างเงี้ย
โอ้โห โอ้ พ่อแม่เขาอยู่ไหนอะ
นู่นนั่งรออยู่นู่น
อยู่ตรงนี้ เอาหน้าไปหาพ่อแม่เขาเลยไป
ไปคุยหน่อยที่อยากได้มึงอะลูกอย่างเงี้ยทำยังไงอะ
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห
คุณพ่อคุณแม่ขอนั่งด้วยนะคะเมื่อกี้ที่คุยกันเนี่ยหายากนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่เด็กสมัยนี้เนาะน้องที่กำลังจะเข้าเป็นวัยรุ่นนะทำทุกอย่างงานก็ทำเรียนหนังสือก็
ครับ ใช่
ครับ
เรียนกิจกรรมก็ดีเลี้ยงยังไงอะคะอยากได้แบบนี้บ้างอะ
ผม
การเลี้ยงนี้ก็เราก็ดู ของน้องๆเขาการปฏิบัติตัวที่มีความตั้งใจเรียนมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ว่าโรงเรียนนี้เขาก็ สอนดี
ค่ะ
ส่งเสริมดีมากเลยครับ
รู้ว่าพ่อเป็นทหารแน่พ่อดุใช่ไหมล่ะพ่อดุหรือเปล่า
ก็ไม่ดุครับเราก็เอามาใช้เป็นบางอย่าง <laughs> ครับผมที่มาใช้
อย่างเช่ นพ่ออย่างเช่น
อย่างเช่นอย่างระเบียบหรือว่าการทำอะไรแล้วแต่ความรับผิดชอบ
คุณพ่อดุไหมลูก
พ่อใจดีครับแต่ถ้าดุจริงก็ดุดุมากพ่อใจดี
พ่อใจดี ใครดุกับกันใครดุกับกัน
แม่เนี่ยจะดุบ่อย แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่พ่อเนี่ยจะดุทีนึงก็นาน
นานๆกว่าจะดุ
นานๆทีแล้วนิ่งเลย
คุณแม่ล่ะคะ คุณแม่เลี้ยงน้องมายังไงบ้างตั้งแต่เด็ก ๆ เลย
ค่ะก็เลี้ยงแบบรุ่นเก่ารุ่นใหม่มารวมกันค่ะ
รุ่นเก่ารุ่นใหม่ผสมกัน
ผสมกัน
ยกตัวอย่างอย่างสมัยนี้สิ่งแวดล้อมเดี๋ยวนี้มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราก็ต้องมาปรับปรุงให้ลูกเรา
ค่ะ
ครับผม
ก็ต้องมาปรับให้เข้ากับยุคสมัยนะแม่เนาะ
แล้วส่วนใหญ่ดุเรื่องอะไรครับ
ยกตัวอย่างบางครั้งมา งานถ่ายละครแล้วปุ๊บมาทั้งตี 2บ้างเที่ยงคืนประมาณ
โอ้กว่าจะกลับถึงบ้านเที่ยงคืนตี 1ตี 2แล้วเนาะ
อาบน้ำอาบท่าเนี่ยเราก็บางครั้งก็ปล่อยไป
อ๋อเป็นเด็กสกปรกนี่เอง
ไม่ผมสะอาดไงผมก็เลยไม่อาบ
ผมสะอาดผมก็เลยไม่อาบน้ำ
และไอ้น้ำที่ไหลตามหน้านี่เรียกว่าสะอาดไหมลูกเอ้ย น้ำเปล่าใช่ไหมที่ไหลออกมาทั้งนั้น
คิดเอาเองว่าตัวเองสะอาดก็เลยไม่ต้องอาบน้ำ
ไม่ต้องอาบไงครับพอท่านสกปรกเขาถึงอาบ
อ๋อ
แล้วคนที่อาบทุกวันแสดงว่าเขาสกปรกกันทุกวัน
นี่ไง
นี่ไงเรื่องสัมมาคารวะนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะแม่นะ
สำคัญมากค่ะต้องสอนคอยสอนตลอด
สมัยนี้เราก็ต้องปลูกฝังให้ลูกเรามี ระเบียบวินัย
อ๋อเพราะเราเจอผู้ใหญ่เยอะใช่ไหมครับไม่แปลกใจทำไมพี่เจอทุกคนที่เคยเล่นละครกับน้องยอดก็จะชมมาเสมอว่าน้องยอดน่ารัก
จริงเขาชมทุกคนเลยคุณพ่อแม่จริง ต้องบอกว่าตั้งแต่เด็กจนโตตอนนี้อายุ 12 แล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ห่วงแน่นอนเพราะว่าเรียนดีทำทุกอย่างดีหมด จะเข้าวัยรุ่นเนี่ยยังไงเนี่ยพ่อแม่
หัวเลี้ยวหัวต่อนะเป็นหนทางที่เจริญเติบโตเด็กม.1 2 3 4เนี่ยนี้เราก็ต้องเพิ่มความพิเศษลงไปอีกดูแลเป็นพิเศษ
ดูแลยังไง
ต้องคอยดูพฤติกรรมพฤติการเขามีความรับผิดชอบมากน้อยแค่ไหน
สวยแล้วสวยแล้วโดน
ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การงานนะครับ
พ่อแม่มักถามหมอว่าทำไมลูกวัยรุ่นจึงดื้อและต่อต้าน การดื้อเป็นพฤติกรรมธรรมชาติของวัยรุ่น หากสิ่งนั้นไม่ได้ก่อความเดือดร้อนให้กับตัววัยรุ่น ครอบครัวและก็สังคม ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะ วิธีการลดความขัดแย้งก็คือพ่อแม่ต้องปรับตัวเข้าหาวัยรุ่น อย่ารอให้วัยรุ่นปรับตัวเข้าหาพ่อแม่อย่างเดียว ไม่ควรใช้ไม้แข็ง หรือการลงโทษที่รุนแรง แต่ให้ใช้วิธีการพูดคุย หรือว่าการใช้เหตุผล จะได้รับการยอมรับจากวัยรุ่นมากกว่าค่ะ
ถ้าเรามีปัญหาเรากล้าปรึกษาใครคุณพ่อหรือคุณแม่
ทั้งสองเลยครับ
ทั้งสองส่วนใหญ่ก็จะทั้งสอง
แต่ดูคุณพ่อคุณแม่ใจดีอ่ะ
ใจดีไง
คุณแม่ใจดีใช่ไหม
ถามหน่อยเลี้ยงยากไหมครับ
เลี้ยงไม่ยาก
ไม่ยากครับ
เห็นไหมเลี้ยงไม่ยากมีของแต่ลูกชายดีมาก
ยังไงอ่ะพ่อก็ทำงานรับราชการสมัยนั้นแม่ก็ค้าขายอย่างเงี้ย เวลาที่ให้ลูกบางครั้งเรายังตำหนิตัวเองอยู่นะว่ายังมีเวลาให้ลูกน้อยเกินไปแต่เราเห็นลูกเราโตมาได้อย่างนี้เราก็แสดงว่าเราก็ภูมิใจมากๆ
ภูมิใจนะพ่อเนาะ อย่างนี้แสดงว่าเวลาโตขึ้นมาเนี่ยการแสดงความรักในครอบครัวนี่ยังแสดงความรักกันเหมือนเดิมไหมคะคุณพ่อ
ครับคิดว่าจะเอาแบบความอบอุ่นให้มากที่สุดอย่างนี้
<laughs>
นั่นคือมุมมองของคุณพ่อคุณแม่ก็ยังอยาก
ใกล้ชิด
แล้วตัวยอดอ่ะเราเคยมีความคิดไหมว่าแบบเฮ้ยการกอดพ่อแม่การจุ๊บแก้มพ่อแม่มันเฮ้ยน่าอาย
ไม่ค่ะ
ดีมากลูก
จริงอ่ะทำให้ดูหน่อยดิ
นี่เห็นไหม
แม่ด้วยแม่ด้วย
นี่
แม่
บอกแล้ว
แม่ด้วยแม่ด้วยลูกแม่แม่
ไม่ใช่
พี่ให้
ขอนิดนึงไม่ได้เหรอ
เป็นไร
ให้ป้าเขากระชุ่มกระชวยนิดนึง
ขอนิดนึงก็ไม่ได้
บอกแล้วว่าลูกชายน่ารักเชื่อหรือยังครับ
ก็ดูดีอ่ะ
ถ้าเราเลี้ยงให้เขารักเราอยู่กับเรากล้าที่จะเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้เราฟังลูกไม่หนีไปไหน
น่ารักเนาะ
ลูกไม่เห็นดื้อเลย
นี่โตขึ้นต้องหอมพ่อแม่อย่างนี้นะลูกนะไม่ต้องเขินนะรู้เปล่า
อย่างนี้แหละดีมากเลย
แบบนี้น่ารักมากเลยคุณผู้ชมคะน่ารักแบบนี้เรามีของมอบให้ด้วยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์จาก New Tropex ค่ะเป็นอาหารเสริมสำหรับเด็กมอบให้ด้วยนะคะเชิญค่ะคุณพ่อคุณแม่เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันอีก
แน่นอน
คุณแม่มีอาหารเด็ดๆมาให้พวกเราชิมกันด้วยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
สนับสนุนโดย Enfagrow A+ 360 My Plus สนับสนุนโดยแบรนด์จูเนียร์
นี่
คุณแม่แม่
อาหารคุณแม่
โชว์เลยแม่มีอะไรบ้าง
นี่คือเมนูโปรดน้องยอดหมดเลยนะครับ
ข้าวซอย
ข้าวซอย
ฝีมือของแม่ยอด
คนเหนือค่ะ
เจ้า
โอ้
นี่เป็นเมนูโปรดเหรอครับเนี่ยทั้งสองอย่างเลยเหรอกินตั้งแต่เด็กเลยให้น้องยอดชิมของโปรดตัวเองหน่อยสิ
ระหว่างที่จะชิมแอบถามเพิ่มได้ไหม
ได้
เด็กอายุประมาณ 12 เนี่ยบางคนสักจะเริ่มรู้สึกว่าอยากจะหุ่นดีบ้างละ อยากไม่อยากอ้วนไม่น้องยอดมีความรู้สึกอย่างนั้นไหมหรือไม่มีเลย กินเต็มที่
กินเต็มที่
เต็มที่
ดีมากลูกเพราะว่าเราต้องกินให้เต็มที่พักผ่อนให้เพียงพอ เราถึงจะสูง อย่าทำแบบพี่
อ๋อที่เตี้ยนี่คือออกกำลังกายเร็ว
ออกกำลังกายเยอะมาก
อ๋อเหรอ
แล้วก็ไม่ค่อยได้นอน
โถชีวิตจะทำ
ส่วนนมจะโดนพี่ชายขโมยกินทุกคืน
นี่ไงคนนี้เขาดื่มนม
ดื่มนมเยอะไหม ดื่มนม
ก็ถ้าทุกวันก็วันละ5 แก้ว
ชิมสิเดี๋ยวไปให้เพื่อนๆชิมเรามาคุยกันต่อค่ะเมื่อกี้นี้เรากินกันไปเรียบร้อยแล้วฝีมือคุณแม่นะคะแล้วก็รู้เมนูโปรดของน้องยอดไปแล้วเนาะแล้วมีงงไงอยากได้ของเล่นไหมตอนเด็กๆมีเป็นแบบยอดหาเงินได้นะจะเอาอันเนี้ย
เมื่อก่อนเป็น
เมื่อก่อนเป็นแล้วคุณพ่อคุณแม่สอนยังไงให้น้องรู้ถึงคุณค่าของเงิน
ปลูกฝังให้ลูกของเรามีความรับผิดชอบในด้านการเงินการใช้จ่ายแบบประหยัดไม่ถึงขั้นที่ว่าลูกจะกินอะไรจะเอาอะไรไม่ให้เลยไม่ใช่แต่เราต้องรู้มีเหตุมีผล
เรามีแค่นี้เราควรจะใช้เท่าไหร่
และได้ผลไหมฮะ
ครับได้ผล
ได้ผลก็คือเป็นที่มาที่น้องยอดจะคอยถามเสมอว่าพ่อมีตังค์เท่าไหร่
ครับ ไปไหน
ถามน้องยอดบ้างสมมติน้องยอดอยากได้ของเล่นอันนี้แล้วพ่อบอกพ่อมีตังค์แค่500
ทำไงอะลูก
เขาก็ไม่เอาอย่างเงี้ย
ไม่เอา
เขาไม่เอา
บางครั้งก็เก็บเงินในกระปุกออมสิน
พ่อแม่ให้เงินมาใช้วันละเท่าไหร่ครับ
วันละ20เลย
วันละ20 บาท
วันละ20 บาทอ้าวแล้วมาทานอาหารที่โรงเรียนได้เหรอครับ20 บาท
แบบที่โรงเรียนเขา
อันนี้ผมมีบัตรในโรงเรียน
ใช้วันละ20 บาท มีเหลือเก็บไหม
มีครับ
มีเหลือเก็บด้วยจ้าวันละ20
น้องยอดครับ
20นังเหลือเก็บ
พี่รบกวนอย่างเดียวครับผมช่วยสอนภรรยาพี่นิดหนึ่งครับ
อะไร
อะไร
นี่ว่ากินกองถ่าย
อะไรนะครับผม
เนี่ยกินกองถ่าย
อ๋อถามน้องยอดดีกว่า ถ้าคุณพ่อคุณแม่ให้มาใช้วันละ20 บาท เรามีกลับไปหยอดกระปุกวันละกี่บาทครับ
บางครั้งก็วันละ5 บาท
วันละ5 บาทใช้15 บาทเองอ่ะ15 บาททานอะไร
ก็มีไอติม
ไอติมน้ำ
ไก่ทอด
ไก่ทอด เรามีน้องยอดมาเราภูมิใจในตัวน้องขนาดไหนเพราะน้องหาเงินเข้าบ้านตั้งแต่เด็กครับ
แล้วก็เป็นเด็กดีมาก
ภูมิใจมากเลยค่ะ
ภูมิใจมากๆที่เราเลี้ยงดูลูกเรามาแล้วก็ได้อย่างที่เราตั้งใจในส่วนหนึ่งผมก็ภูมิใจมากๆเหมือนกัน
แล้วน้องยอดรู้ไหมครับว่าคุณพ่อคุณแม่ภูมิใจในตัวน้องยอดมากขนาดนี้
รู้
สิ่งที่น้องยอดได้จากคุณพ่อคุณแม่ที่คุณพ่อแม่สอนน้องยอดมามีอะไรบ้างเผื่อเพื่อนๆเขาจะได้ทำตามบ้าง
ครับ สอนให้ประหยัดครับ แล้วก็อย่าดื้ออย่าซนครับ
โตขึ้นยังอยากเป็นดาราอยู่เปล่าครับ
โตขึ้นก็ไม่แน่นะครับ อาจจะย้ายไปเป็นฟุตบอลก็ได้
นี่เอาจริงนะ
ไม่มีปัญหาเราเอาดีทั้งทุกทางเลยทั้งเตะบอลทั้งเป็นดาราด้วย ดูอย่างพี่พี่ยังเป็นทหารด้วยได้เลยไม่เห็นเรื่องใหญ่
ทำทุกอย่าง
ครับผมทำทุกอย่างที่เรามีความใฝ่ฝันว่าเราอยากจะทำและพี่เชื่อว่าคนอย่างน้องยอดทำได้อย่างแน่นอน
ใช่ต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะจะภูมิใจเท่ากับมีลูกที่ดีอีกแล้วนะคะซึ่งน้องยอดก็เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่จริงๆเลยนะคะวันนี้นะคะก่อนไปก็ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็น้องยอดมากๆเลยนะคะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เรามีของมอบให้ด้วยค่ะ
นี่ครับผมแบรนด์จูเนียร์มอบให้ด้วยและก็ต้องขอขอบคุณนะครับสถานที่ถ่ายทำของเราในวันนี้นะครับโรงเรียนรัตนบัณฑิตวิทยาครับ
ค่ะพบกับรายการแก๊งรักเด็กได้ใหม่นะคะทุกวันทุกเวลาบ่าย 3:30 นทางช่อง 3 ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หอมกันหน่อยสิหอมกันหน่อยสิตอนกลับ
น่ารักจังเลยบ้านนี้
ขอหอมหน่อยขอหอมหน่อย
ให้พี่เขาหอมหน่อย
เดียวก็ไม่ได้
พี่ไม่ถือหรอกเต็มที่เลย